ดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ มีมีมีนะครับมีนะครับนี่นะครับ อ้าวมาแล้วครับ ให้ ถ้ามีตัวครับแป๊บเดียว ไม่ต้องรอนานนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เช่นเคยครับเรามาตกปลาเล็กกัน เป็นคลองเล็กๆตามป่านะครับ ซึ่งปกติเนี่ย คลองแถวนี้นะครับหน้าแล้งเนี่ยคือแห้งนะครับไม่มีน้ำแห้งหมดเลย อันนี้คือปลาขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกที
โอ้ของแต่งเลยบ่
นี่แหละ
เนี่ยร่องอะโคตรสวยเลยน้ำแดงน้ำมัน
โดนนะครับ นี่มาอีกแล้วนะครับ นี่